ครับสวัสดีครับอู่วอ ทุกอย่างใหม่หมดใหม่กิ๊กกิ๊กใหม่กิ๊กกิ๊กอันนี้มาคุยเรื่องปัญหา เป็นปัญหาที่ลูกค้าขับแล้วรู้สึกล้อลอก ซึ่งต้องการความเร็วเพิ่ม คือเราทำเหล็กนี้ไว้ให้แล้ว ลูกค้าก็เห็นไหมครับเรียนรู้ไหม แล้วก็เจาะเลื่อนไปหลังหน่อยนึงเพื่อลดสเตอร์ให้เล็กลง หรือว่าเพิ่มสเตอร์ให้ใหญ่ขึ้น เป็นขอเป็นแกน 20 มิลสเตอร์แกน 20 มิลแกน 20 มิลอันนี้แกน 17 อันนี้แกน 20 มันมี 14 และ 16 15 นะครับ ลูกค้าไปซื้อตามท้องตลาด แล้วมาเปลี่ยนให้เล็กลง เมื่อก่อนของเดิมใส่ไป 16 มันขอได้กำลัง แต่มันรอบปลายมันจะตก เราก็เลยไปเปลี่ยนลูกค้าให้เป็น 14 ได้ต้นได้ปลาย 6 7 80 วิ่งได้ แต่ลูกค้าต้องเลื่อนเกียร์ไปหลัง แล้วก็เจาะรูโดยที่ไม่ต้องไปหามือช่างเลย ถ้าเข้าใจ หรือว่าคนข้างบ้านที่มีสว่านเจาะเลื่อนไปหลังเฉยๆ มันก็ตึงในปกติของมันไป มันไปทั้งตัวดันโซ่เลยนะครับ ไปทั้งตัวดันโซ่เลย ไปพร้อมกันหมด เพราะเราทำขาตัวดันโซ่ติดกับตรงนี้ แล้วตัวดันโซ่เนี่ยมีขายตามท้องตลาด ลูกค้าไปซื้อมาท้องตลาด เอาเฉพาะลูกยางมันมานะครับ ซื้อทั้งหมด ก็ไม่ถึง100ก็ได้เป็นปี นะในกรณีที่ต้องการกำลังเพิ่มลูกค้าสามารถเปลี่ยนเองได้ หลายท่านถามว่าทำไมเราไม่ทำร่องสไลด์ไว้ทำไมต้องเจาะ ร่องสไลด์เนี่ย เคยทำแล้ว วิ่งแรงกระชาก กระชากปั๊บมันจะเลื่อนมันไม่เสถียร การเจาะรูนี่คือเจาะครั้งเดียว ต่อไปได้รอบแล้วก็คือจบ โซ่เนี่ยไปซื้อมาแล้วตัดตามสเปคของมัน นะครับเข้าใจนะครับลูกค้าที่เอาไปแล้วอยากจะเพิ่มรอบเพิ่มอะไรก็ เจาะรูเพิ่มให้ตรงตำแหน่งสไลด์ไปหน้าไปหลังได้ปกติ ครับผมสวัสดีครับ